ผ้าตาข่ายนะคะ จับ ตัดใหญ่ประมาณนี้ค่ะ นิ้ว นิ้วกระเบียด หรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จับสันทบ ที่จริงเนี่ยต้องไปรีด ต้องไปรีดก่อน แต่พี่หงไม่ได้รีดนะคะ ถ้าให้ถนัดเนี่ยควรจะไปรีดซะก่อน แล้วก็นำมาวางทาบ ให้ตรงนี้เป็นสันทบ สันทบเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพลิกกลับไปเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องพับหัวอีกทีหนึ่ง แล้วก็ วาง เย็บไปเนี่ยค่ะ เราจะใช้ตัวตาข่ายเนี่ยหลบ เป็นตัวหลบสาว เป็นตัวหลบตัวผ้ากุ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นปลายแขนนะคะ ตรงนี้เป็นตะเข็บตรงนี้คือท้องแขนค่ะ ตรงนี้จะเริ่มโค้งแล้ว เราก็ค่อยๆ จับผ้าให้เขาดัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ตรงที่กุ้นเราก็หยุดนะคะ ตรงนี้คือกลางแขน เดี๋ยวเราจะนำตะเข็บมาต่อกัน ผ้าตะข่ายเขาจะไม่รุ่ยนะคะ เราก็จับอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ได้อย่างนี้ นะคะ แล้วเราก็เย็บกดนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่เรายังเย็บกดไม่ได้ เราจะต้องต่อ ต่อข้างกลางแขนตรงนี้ก่อน ต่อกลางแขนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เราจะเย็บต่อก็จะลงมาอย่างนี้นะคะแล้วเราก็กด ริมตรงนี้เลยค่ะ กดขอบประมาณ กดขอบกุ้นเนี่ยค่ะ ประมาณ กระเบียดหนึ่งเพื่อที่ จะกด ตัวตะข่ายที่เมื่อกี้เราหลบสาบเนี่ยค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็มาเย็บ กลางหัวแขนนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ต้องมีกระดาษรองนะคะไม่งั้นเวลาเย็บแล้ว มันจะมีปัญหา แขนเขาก็จะมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาเย็บกดเนี่ยค่ะ กดตัวตะข่ายตัวเนี้ยนะคะ จะไปรีดก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือตรงกลาง เราจะเริ่มจากตรงท้องแขนนะคะ เวลาที่เริ่มจากตรงท้องแขนเนี่ยเพราะว่าเส้นย้ำเวลาตอนจบนะคะจะได้มาอยู่ตรงท้องแขน เดินรอบเลยนะคะ ถ้าจะจะรีดก่อนก็ได้นะคะถ้ามือใหม่อะค่ะก็ไปรีดซะก่อน สำคัญว่าเราจะต้องตัดหัวผ้าให้เล็กก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะใช้ผ้าตะข่ายหลบนะคะต้องตัดหัวผ้าให้เล็กซะก่อน เวลาเย็บเนี่ยมองตรง ตีนผีไม่ต้องไปมองที่เข็มนะคะเข็มเนี่ยเขาจะอยู่กับที่ เรามองว่าเราจะเย็บเนี่ยให้ห่างจากขอบตรงนี้เท่าไหร่เราก็ดูที่ตีนผีนะคะ พอเรารอบแล้วเราก็ย้ำ แล้วเราก็ไปรีดนะคะก็จะได้ ทรงนี้ อันนี้คือด้านนอก ทีนี้ด้านใน ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราไปรีดอีกทีหนึ่งพอไปรีดอีกทีเนี่ย ตะเข็บตรงนี้เขาก็จะตาย ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้เราก็ล้ม จะแบหรือจะล้มไปฝั่งหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะคะ